สังขยาพิตาชิโอเกิดมาก็ไม่เคยเห็น
เรา
ฝอยทองมันเข้ามากๆเลยทุกคนมันอร่อยแบบมาก
มึงเอาอะไรให้กูกินมึงทำบ้าอะไรออกมา อย่าได้เรียกว่าข้าวเหนียวแก้วมันเหมือนข้าวเหนียวมูนเปียก
ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสมัคร Editor ทั้ง Editor TikTok และ YouTube คุณสมบัติใช้โปรแกรม Premiere Pro คล่อง มีความรับผิดชอบและตรงต่อเวลา ตำแหน่งที่ 2 รับสมัครตากล้องหญิง ใช้กล้อง DSLR เป็น จัดมุมภาพได้ จัดไฟได้ ลุยไปด้วยกันทุกที่ ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆๆ
ส่งเรซูเม่มาที่ ajummajobs@gmail.com ได้แล้ววันนี้สวัสดีครับผมมิสเตอร์โอปป้าชีวุฒิสมองเด็กแต่กายที่ผู้ใหญ่แล้ววันนี้นะครับเพิ่งตื่นนอน ตื่นปุ๊บแม่ครัวก็ใจดีใจดีตอนนี้เรามีแม่ครัวเพิ่มอีกหนึ่งคนถูกไหมเพราะว่ากำลังดูอยู่ว่าถ้าเกิดแม่ครัวคนใหม่ทำอาหารได้ดีคนเก่าจะโดนเฉดออก
ใช่ เอาจะไล่คนเก่าทันทีทุกคน
ปิดคลิป แม่ครัวปลุกเราให้มากินช็อกโกแลตดูไบแต่ไม่ใช่ดูไบธรรมดาวันนี้เราจะมาลองกินช็อกโกแลตดูไทย
อะไรของแกอีกเนี่ย
ช็อกโกแลตดูไบเป็นของประเทศดูไบแต่ช็อกโกแลตดูไทยจะเป็นช็อกโกแลตดูไบแบบของประเทศดูไทย
เออ ของประเทศไทย
ใช่ของประเทศไทย
เฮ้ย
เราได้ทำการรังสรรค์เมนูดูไบทั้งหมดออกมาเป็นขนมไทยครับผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะรอดหรือไม่รอดกินได้หรือไม่ได้หรืออาจจะมีสินค้าชิ้นหนึ่งของโอปป้าจุม่ามีมอสักอันเป็นช็อกโกแลตดูไทยมาก็ได้ใครจะรู้
เมื่อไหร่จะได้ขายอะผลิตไปตั้งนานแล้วเนี่ย
พอดีซองมาซองมีปัญหา ส่งไปแก้ใหม่เดี๋ยวเราผลิตซองใหม่ก่อนจริงๆมันควรจะได้ขายตั้งแต่เดือนนี้แล้วนะตั้งแต่คลิปนี้ไลฟ์ระวังแผนไว้แต่ว่ามีปัญหานิดนึงเกิดขึ้นซึ่งแน่นอนครับระดับโอปป้าจุม่ามีมอแล้วไม่มีทางปล่อยของไม่ดีออกไปให้ทุกคนแน่นอน
ใช่ระงับทันทีนะทุกคน
ซีเรียลคิลเลอร์สีเรียลคิดพร้อมหนึ่งเขย่าแล้วกินฟินทุกคำ
เป็นเจ้าของพบกันได้แล้ววันนี้เมนูที่หนึ่ง
เมนูแรกจะเป็นช็อกโกแลตไส้ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้อเป็นไร
ขอเคล็ดก่อน
ช็อกโกแลตดูไทยข้าวเหนียวมะม่วงนี่คือเขาทำลายมาแบบดูไทยเลยนะทุกคนดูไทย โดกมาเลยไปพี่คนนั้น
ว่ามา เช็ค
คอ
อืม
ให้ดูไส้ ข้างในเป็นข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงจริงๆและมีเส้นกูนาฟ้าด้วย
มันนุ่มๆนะทุกคนตรงข้าวเหนียวอ่ะ
อร่อยนะ ช็อกโกแลตไม่หนาเกินไปกำลังดีเป็นมะม่วงชิ้นๆอย่างนี้นะฮะนี่แล้วก็เหมือนจะมีพิสตาชิโอด้วยปะ
ใช่
คือเหมือนช็อกโกแลตดูไบแต่ว่าเราใส่ข้าวเหนียวมะม่วงยัดเข้าไปอีกทีหนึ่งอันนี้แปลกว่ะผมว่าประเทศไทยเนี่ยขายได้เลยเคลมไปเลยว่าเป็นของประเทศไทยช็อกโกแลตดูไทย เมนูนี้ผมให้8 เต็ม 10
เขาให้7 เต็ม 10เพราะว่าเขารู้สึกว่าติดนิดนึงข้าวเหนียวอ่ะต้องข้าวเหนียวต้องมีรสชาติด้วยต้องอาจจะต้องใส่กะทิเข้าไปเยอะกว่านี้พอรู้สึกว่าตอนกินข้าวเหนียวเข้าไปมันจืดไปหน่อยแต่ที่เหลืออร่อยมากทุกคน
แข็ง เราต้อง
เมนูที่สองจะเป็นช็อกโกแลตสังขยาพิทาชิโอ
แล้วมันจะมีอันนี้มาทำไมเนี่ย
อ้าวตอนกินสังขยามันต้องกินคู่กับขนมปัง
เอาเหรออ้าวแล้วปลาตั้งโกะกับสังขยาไม่ใช่เหรอ
ด้วยก็ได้
อ๋อด้วย
มาแล้วแต่คน
อันนี้คือสังขยาพิตาชิโอเลยเหรอ
ใช่
สังขยาพิตาชิโอเกิดมาก็ไม่เคยเห็นเอาแกะก่อนเลยฉัน
เรา
ใครชอบกินปลาท่องโก
เอานี้ ก็ใช่อันนี้ก็ได้ไง
งั้นเดี๋ยวฉันเอาอันนี้
โอ้
อันนี้อร่อยมากจริง
ไม่น่าเชื่อ ว่าสังขยากับพิสตาชิโอจะเข้ากัน
เข้ามากช็อกโกแลตกับพิสตาชิโอ
นี่เป็นขนมปังช็อกโกแลตนะทุกคนมาจุ่มกับสังขยาพิสตาชิโอ
เข้าแบบ
อร่อยว่ะ
สุดๆช็อกโกแลตเข้ามากเขาว่าช็อกโกแลตพิสตาชิโอเป็นอะไรที่แบบนัวทุกคน
ปาท่องโก๋ธรรมดาเนี่ยซื้อมาจากร้านข้างบ้านใช่ไหม
แล้วเข้าปะ
เข้าคือ
ทัชชี่กินปาท่องโก๋เรื่องมากมากทุกคนต้องเป็นร้านนี้ร้านนี้เท่านั้นมันก็เลยเซ็ง
ปาท่องโก๋นี้สำหรับผมเนื้อแป้งไม่ถูกใจยังไม่เดิน แต่ไอ้ซอสนี่แหละแป้งสุดยอดไปเลย
ทำไมเจ็บมือไหม
เจ็บมันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนกินสังขยาทุกคนแบบเนื้อสังขยาเลยเว้ยแต่ว่าก็เป็นรสสังขยานะแต่มันมีความแบบมันและนัวถั่วกว่ามีกลิ่นพิสตาชิโอออกมาถ้าใครที่เป็นแบบเซียนลิ้นเทพจะเข้าใจเลยเว้ยว่าตอนกินแบบอะไรแบบมีการผสมถั่วเข้ามารสชาติมันจะแบบละมุนขึ้นเหมือนที่ทุกคนชอบกินโอปป้าจุมามีเชครสช็อกโกแลต hazelnut บราวนี่ของเราเพราะเป็น hazelnut อยู่ข้างในทุกคนแบบว่ามันมีความแบบนัวหอม hazelnut ออกมา
อันนี้ให้10 10
10 10
เมนูที่3จะเป็นช็อกโกแลตฝอยทองจะเป็นช็อกโกแลตดูไบแต่เราไม่ได้ใส่คูนาฟ่าเราจะใส่ฝอยทองเข้าไป
โอเค กูเชื่อแล้วว่าฝอยทองจริง แม่งมีฝอยทองหลุดออกมาจากรูได้ไงวะเนี่ยมันโผล่มาได้ยังไง
สุด QC
อันนี้ไม่รู้ข้างในจะมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กันผมจะหักโชว์นะฮะทุกคน โอ้โหขี้
โคตรอ้วน
เฮ้ยแต่ดูน่ากินอยู่ดูไส้มันดิทุกคน แน่นเลยอ่ะ เป็นไง
ของจริงอันเนี้ย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
หวานแบบตอนนี้เบาหวานอยู่ที่ตาผม
ใช่ตัดขาแน่นอนทุกคนแต่โคตรอร่อยนะเป็นความหวานที่แบบอร่อยมากไม่น่าเชื่อเลยช็อกโกแลตกับฝอยทองมันเข้ามากๆเลยทุกคนมันอร่อยแบบมากอันนี้ให้1,000 เต็ม 10เลย
ก็คือพอฝอยทองไปเจอกับพิสตาชิโอบดข้างในหวานหวานนัวนัวมันๆอีกแล้วข้างในผมบอกเลยว่าเกิดประเทศไทยมีคนทำอันนี้ขายนะเคลมเลยดีกว่าถ้าเกิดขายผมว่าขายดีเลย
อร่อย จริงอร่อย
ต่างชาติมาซื้อแน่นอนช็อกโกแลตดูไทยอ่ะผมตั้งชื่อให้แล้วต่อไปนี้ทุกคนทำมาขายได้ผมไม่ได้
ไม่ทันไม่ขายอ่ะ
ช็อกโกแลตดูไทยโอปป้าจุมามีมอ
แกต้องเข้าเป็นเราตลอดเลยใช่ไหมจะไม่เดี๋ยวโอป้าคนเดียวเลยใช่ไหม
ต้องเกาะชื่อมาหน่อยเอาไปเลย10 10แถมมีการทำลวดลายต่างๆด้วยนะข้างบนเห็นปะเนี่ยมีการทำลวดลายเหมือนดูไบเป๊ะแต่ว่าเน้นเป็นสีเหลืองๆใช่ไหมให้รู้ว่าเป็นฝอยทองดีเลิศแดกได้
โคตรอร่อย
อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตเปียกปูน
ดูไทยเปียกปูน
ไม่เห็นมีช็อกโกแลตเลย
เป็น white chocolate ค่ะข้างบนผสมกับน้ำกะทิ
แต่มันดูเป็นแบบมูสมากกว่าเปียกปูนไหม
มันเป็นมูนุ่มๆอ่ะ
เฮ้ย
อร่อยอ่ะ
อันนี้แม่งอร่อยจัดเลยเฮ้ยมันมี white chocolate อยู่ข้างบนด้วยเหรอมี white chocolate เป็นเม็ดอยู่ข้างบนด้วยฮะเห็นไหมเขาจะแปะไว้ข้างบนเนี่ย
ทุกคนรสชาติของเปียกปูนดูไทยอ่ะมันจะนุ่มมากเลยเว้ยไอตรงเปียกปูนกะทิข้างบนมันจะเหมือนมูสนุ่มๆดึงๆอ่ะ
ใช่ ใช่แต่มันไม่ใช่แบบมูสไม่ใช่มูสเป็นพุดดิ้งขนาดนั้นนะไม่เละขนาดนั้นมันจะมีความหนืดหน่อย
คล้ายๆพุดดิ้ง อ้าวแนวแบบโมจินิดๆแล้วก็ตัวข้างล่างอ่ะทุกคนตอนแรกกินเข้าไปคำแรกแอบรู้สึกเอ๊ะเพราะว่ามันมีกลิ่นช็อกโกแลตปกติกินพวกเปียกปูนมันจะไม่มีกลิ่นช็อกโกแลตเลยจะเป็นกะทิล้วนอันนี้มีช็อกโกแลตแล้วก็กะทิอีกอ่ะทุกคน
อันนี้ตัวเปียกปูนเราทำจากอะไรบ้างอ่ะ
แป้งที่ทำเปียกปูนแล้วก็เป็นพิทาชิโอ
อ๋อใส่พิทาชิโอไปด้วยอันนี้ไงมันเลยมีความแบบกินแบบช็อกโกแลตดูไบอยู่ข้างในอ่ะ อันนี้เป็นเลย9 เต็ม 10 รสชาติได้ละเหลือ
9 เต็ม 10เหมือนกัน
texture
อันต่อมาจะเป็นช็อกโกแลตบัวลอยดูไบ
ทัชชี่เป็นแบบ กูรูบัวลอย
ทรงนี
ค่อนข้างซี้เรียสกับบัวลอยแล้วก็ปาท่องโก๋นะนางซีเรียสมาก
ทรงนี้แข็งๆเลย
ไหนดูดิ
ทรงนี้แข็งๆเลย
แข็งมาก
มันเป็นช็อกโกแลตดูไบอยู่ข้างในค่ะ
กระเด็นกระเด็น
มัน ก็จะ
อ๋อเป็นช็อกโกแลตอยู่ข้างในอีก
ใช่
ข้างบนเหมือนเป็นแบบพยายามให้ดูเป็นลายเส้นแบบดูไบดูไทยอะไรเงี้ยแต่มันใส่มาแล้วกูมองเหมือนเป็นพยาธิตัวตืดอะไรสักอย่างพยาธิใบไม้ลอยอยู่บนน้ำนมไม่ตัดสินที่หน้าตา
เออ
แป้งไหนหรอ มันอีกแล้ว
ไหนเขาลองตักไส้ให้ทุกคนเห็นดีกว่าพัดชอบกินคนเดียวไม่ให้ใครดูเลย
นะ
ข้าวอย่างนี้
ก็ไม่หนานะพี่
ไม่หนาเลยนะเนี่ยเป็นปื้อเนี่ยบัวลอยอ่ะพวกบัวลอยไส้งาดำไส้ต่างๆแป้งมันต้องโคตรบางมันต้องมาแบบว่าไส้มันแทบจะหลุดออกมาตลอดที่ต้ม
อันนี้รู้สึกเหมือนกินน้ำมันเลยอ่ะ
คือมันมีความเหนียวเพราะแป้งมันหนาด้วยแต่ข้างในอ่ะมันก็มีความเหนียวอีกเพราะมันเป็นช็อกโกแลตนะทุกคนเนี่ยดูเห็นว่าข้างในมันคือ
มันเหนียวมาก แต่แป้งรสชาติมันไม่ดีอ่ะ
แบบช็อกโกแลตคูนาฟ่าช็อกโกแลตพิสตาชิโอใช่ไหมผสมแบบดูไบเลยแต่แค่มาใส่ในแป้งบัวลอยที่แม่ค้านี่คือแบบใจดีมากคือไม่สนเลยว่าร้านมึงจะขาดทุนเพราะแป้งที่มึงให้มาแป้งหนามาก
โอเคเดี๋ยวพวกหนูแก้มือ EP หน้ากินบัวลอย24 ชั่วโมง
เปลี่ยนเถอะอย่าให้กูทำอีกเลยบัวลอยกับมึงเนี่ยแต่รสชาติข้างในก็ถือว่าธรรมดาธรรมดาเพราะมันเหมือนแค่
กินไม่ได้
โอเคมึงเอาไป1 เต็ม 10แต่น้ำกะทินี่คือน้ำกะทิจริงๆเลยปะหรือผสมอะไรไปน้ำกะทิอร่อยผมให้น้ำกะทิ10
จริง
เต็ม 10แต่บัวลอยได้1 เต็ม 10
สีเหมือนเอเลี่ยนเลยพี่
มึงเอาอะไรให้กูกิน
อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตหยกมณี
ยกมานี้หากินยากอันนี้หากินจะดีกว่า
มันไม่ใช่เขียวที่ถูกต้องอ่ะพี่หยกมณีค่ะ
ดูไบไง
อ๋อ
มันเลยเป็นหยกมณีไม่ได้
ลองเรืองแสงนีออนนิดนึง
แล้วนี่ซอสนี่คือซอสอะไรปกติหยกมณีเขากินกับซอสอย่างเงี้ยเหรอ
กับกะทิแต่อันนี้เราจะเพิ่มพิทาชิโอลงไป
อ๋อกับกะทิ อ๋อเป็นกะทิพิทาชิโอด้วย
ใช่
หยกมณี
หยกมณีปกติมันจะนุ่มมาก นุ่มหนึบ
เวอร์
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้อร่อยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อร่อยเหรอ
อันนี้อร่อย อร่อยมากหนึบหอมมีหอมใบเตยด้วยใส่ใบเตยเหรอ
มันเป็นสาคูที่เป็นรสใบเตยอยู่
มันมีกลิ่น พิสตาชิโอมาด้วยจากอันนี้ปะ อันนี้นัวมากคืออันเนี้ยมันเป็น feel แบบกะทิที่แบบว่าเอานมอัลมอนด์หรือนมถั่วมาปั่นเป็นนมพิสตาชิโอไปปั่นกับกะทิเลยเว้ยทุกคน
ตอนเขากินรู้สึกกรอบๆด้วยนะเพราะมันมีเส้นคูนาฟ่าในกะทิด้วย
อันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อยมากเลยแล้วตัวแป้งเรานี่คือผสมพิสตาชิโอด้วยเหรอ
มีพิสตาชิโอกับช็อกโกแลต
อ๋อใส่ในนี้ไปด้วยเลย
ก็เลยเป็นสีดำๆ
ตอนที่กวน
อร่อย10 เต็ม 10
10 10
อันนี้เป็น
คือมึงจะทำ
ช็อกโกแลตข้าวเหนียวแก้ว
ข้าวเหนียวแก้วจริงมันต้องแบบดูใสๆยืดๆหน่อยอันนี้คือเอามาปุ๊บกูก็งงว่ามึงจะทำข้าวแต่นให้กู
ใส
หรือข้าวเหนียว
เหมือนอาหารเอสเมอร์ตอนอ้วก
ใช่เลยเหมือนตอนเอสเมอร์เบื่อออกมาเป๊ะเลย
แล้วใส่พิสตาชิโอลงไปไงพี่มันก็เลยเป็นสีแบบนี้
ไงคุณก็ต้องกินอยู่ดี
อ้วกเอสเมอร์
อ้วกเอสเมอร์มากอ่ะ ข้าวเหนียวแก้วตรงไหนความแก้วตรงไหน
แก้วพ่อกู ทำบ้าอะไรออกมา อย่าได้เรียกว่าข้าวเหนียวแก้วมันเหมือนข้าวเหนียวมูนเปียกใช่เลย
ข้าวเหนียวมูนเปียก ข้าวเหนียวแก้วมันไม่เหนียว
ไม่ได้เลยอันนี้คือไม่ได้เลยออกมาหน้าตาก็ไม่น่ากินแล้วยังรสชาติห่วยแตกเหมือนเอาข้าวเหนียวมูนบังเอิญอ่ะแบบบังเอิญแบบจะใส่น้ำกะทิแต่มึงไปใส่น้ำเปล่าแล้วไปเข้าไมโครเวฟมาให้มันกลายเป็นเละๆอ่ะผมว่าอันนี้ไม่ผ่านอ่ะคือ
เต็ม10
คือรสชาติ
ติดลบไปเลย
เนื่องจากว่ารสชาติไม่ได้เหมือนข้าวเหนียวแก้วด้วย ผมว่ากินข้าวเหนียวแก้วบ่อย
เพราะว่า
พออยู่แก้ว
แกภูมิใจมากเลยอะนะแกเป็นลูกที่ภูมิใจในตัวพ่อมาก
อันนี้เรื่องจริงสมัยก่อนนะพอป้าไปเยาวราชไปอะไรเงี้ยจะต้องซื้อนี่มากลับมาให้ฉันตลอดข้าวเหนียวแก้วสีเขียว สีชมพูอะไรเงี้ยนั่งเคี้ยวมาทั้งวันนะ เคี้ยวแก้วพ่อกูเคี้ยวพ่อเคี้ยวพ่อ ผมอาจจะชินรสชาตินั้นมาก ผมจะรู้หมดเลยขนมไทยเป็นยังไงอันเนี้ยไม่ได้ขี้ตีนะคำว่าข้าวเหนียวแก้วเลยมึงควรเปลี่ยนชื่อเมนูพอใช้ชื่อคำว่าข้าวเหนียวแก้วอ่ะภาพที่เราคิดในหัวมันไม่ใช่
ไม่ได้ชื่อพ่อไม่ได้เลย
ไม่ได้พ่อกูจะมาเสียชื่อเสียงกับไอ้ข้าวเหนียวมูนเปียกมึงไม่ได้
ไปดีกว่าทุกคนเดี๋ยวทัศจะอารมณ์ขึ้นไปกันต่อ
ช็อกโกแลตมาห่อ
มาห่ออ๋อ
มาห่อคืออะไรไม่
นี่แกเคยถ่ายคลิปกินขนมเก่า
มาเห่า
มาเห่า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 มาซาเนกาไอชิกิระมันคือขนมโบราณใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่1หรือ2หรือรัชกาลที่3เนี่ยแหละ หรือ4เนาะสักรัชกาลหนึ่งแต่เอาเป็นว่ามันเป็นขนมที่เก่ามากแล้วทุกวันเนี้ย
แก ไม่หาข้อมูล
หา
แกจะเรียนทุนราชการไม่ได้นะ
ก็กันไว้ก่อนไงก็ข้อมูลอาจจะไม่แม่นกู
อ๋อ เดี๋ยวคนว่า
กันไว้ก่อนเดี๋ยวดราม่ากู
อาจจะ
อาจจะเอาไว้ก่อนไม่เคมอะไรเลยอาจจะอย่างเดียวเพราะฉะนั้นใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยครับ
เป็นช่องที่แบบสุดยอดเลย ไม่หาข้อมูลด้วย
คือขนมเนี่ยหากินยากมากทุกวันนี้แทบไม่มีขายนอกจากจะเป็นร้านขนมชาววังมามันจะเป็นเหมือนก้อนช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตเฮ้ยจิ้มกล้องอยู่เลยจะเป็นเหมือนก้อนช็อกโกแลตแบบดูไบอ่ะแล้วก็มี
สับปะรด
สับปะรดแปะเดี๋ยวต้องลองชิม
กลิ่นเหมือนของคาวเลยอ่ะ
มันคือของว่าง
ใช่พี่ลองกินเดี๋ยวหนูให้พี่ทายว่ามันมีอะไร
ของคาวมันเค็มอ่ะกลิ่นมันมีความเค็ม จริงเขาอยากทำหน้าทำท่าทางแบบพัดอะทุกคนอะไม่กล้าทำมันแย่ขนาดนั้นเลยเว้ย
คือ มันไม่ใช่ขนมไม่ใช่ของหวานเลย
เพราะว่าเรากลิ่นมีความเค็ม
กูรู้สึกถึงความห
เออ
มูสับข้างใน
ใช่
เค็มเหมือนไส้ที่อยู่ในสาคูไส้หมูอะ
ถูก
ไม่ได้สัมผัสคำว่าดูไทยหรืออะไรสักอย่าง
ทุกคนลองกินภาพหมูสับกับช็อกโกแลตมาคลุกด้วยกันดิ
คิดภาพแม่งยากอ่ะแม่ครัวลองสักคำสิ
ลองแล้ว
อีกรอบหนึ่งขอ react ตรงนี้เลย
ก็ปกตินะเพื่อน
ตอนที่ชิมกันอ่ะอันเนี้ยอร่อยที่สุด
ใช่เหรอ
จริง
ไม่อร่อยเขากินไม่ได้อ่ะ
คุณไม่รู้จักมาห่อ
แต่ตอนที่เรากินมาห่อ เนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่เลยมันเป็นเหมือนไส้สาคูแล้วก็แบบมันคือมันออกแนวคาวมากกว่าหวานอ่ะ
มัน เอาเหรอ
เออ
มันคาวเหรอ
มันคาวดิบี้
มันคือของว่าง
ผมให้5 เต็ม 10
ศูนย์ กินไม่ได้อะทุกคนมันแปลกอะเพราะว่าช็อกโกแลตไม่ควรอยู่กับอะไรที่คาวเลยสักอย่างช็อกโกแลตต้องหวานอย่างเดียว
จริงๆคือตอนกินไปอ่ะ ถ้าเกิดมันเป็นแบบไส้สาคูไส้หมูไปเลยอ่ะมันยังโอเคนะสำหรับผมนะแต่เนี้ยตอนกินไปปุ๊บมันมีความแบบกลิ่นช็อกโกแลตปะช็อกโกแลตพิสตาชิโอดูไบแล้วมีไอ้เส้นไอ้นั่นน่ะแทงฟันอยู่นะฮะแถมก็มีออกมากัดปุ๊บมีความกลิ่นเค็มปื๊ดพร้อมกับไส้หมูสับที่แบบโอ้โหตลบอบอวน
และความแบบข้นคลักของช็อกโกแลตที่ผสมกับหมู
ใช่ไม่พอมีสับปะรดเปรี้ยวปี๊ดมาอีกเหมือนเก็บไว้หลายวัน
เออ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอ้โหดีขอบคุณสวรรค์ ปลุกกูมาตอนเช้าให้กูกินแค่นี้ กูไม่อยากอาหารอะไรทั้งวันแล้ววันนี้
อันไหนทัดชอบมากที่สุด
อันนี้ชอบไหมสุดวันนี้เหรอ
ทัดชอบไอ้นี่ไอ้แคคแคลกอ่ะ
ใช่ผมชอบตัวช็อกโกแลตดูไทยฝอยทองกับหยกมณี สองอันนี้ชอบมาก
เร็วๆนี้ทัดอาจจะทำขายเนี่ยมัวจะแจกสูตรคนอื่นเขาอยู่นั่นทำสักที
เราก็ทำได้เลยนี่หว่า
ใช่
แม่ครัวเรามีทั้งสองคน
เออ
มาเข้านั่นเหรอ เราลองทำไหมสูตรมาห่อที่เราทำอ่ะลองไปขายมาดูว่า
บางคนเขาชอบบางคนไม่ชอบเนาะ
มันได้แบบสนุกตื่นเต้นในการอ่านคอมเมนต์หน่อยอะไรเงี้ย
เออ
ไอ้แกชอบอันไหนสุด
กินพูดไปแล้วไงว่าไม่ตั้งใจฟังเขาเลยเหรอ
โอเค
เขาชอบอันไหนครับ
น้ำหนึ่งชอบเปียกปูน
เอ๊ะตั้งใจฟังนี่นะ
ก็นี่คือการลองกินช็อกโกแลตดูไทยนะผมบอกเลยว่าจริงๆโลกเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นของต่างประเทศอย่างเดียวเราสามารถมา adapt เป็นฟิวชั่นกับของไทยได้ผมเชื่อว่าขนมไทยและอาหารไทยทุกอย่างไม่แพ้ชาติไหนในโลก
ทัชชี่ผู้คิดค้นช็อกโกแลตดูไทยเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 7 กรกฎาคม 2568
วันนี้วันที่ 7 แต่เทท่า
อะไรไม่
ก็เกิดใครไปทำนะครับโปรดให้เครดิตด้วยว่าช็อกโกแลตดูไทยมาจาก Oppa Thuchy ช่องนี้
อ๋อต้องการกิน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม
น้ำขายที่คนนู้อยากกินแล้ว
จริงเหรออ่ะคอมเมนต์ไหนเมนูไหนที่คนคอมเมนต์เยอะที่สุดอาจจะได้มาทำขายจริงอาจจะ
หมาห่อ
ไม่เค็ม หมาห้อมอะไรแล้ว สรุปมั่งหมาห่อจริงชิบหายเลย มี เช็คมีเช็คโปรตีน plant-based มีเช็คมีเช็ครสชาติสุดฉ่ำมีเช็คมีเช็คปรับระบบเผาผลาญมีเช็คมีเช็คแค่เช็คก็สนุก Oppa and Ajumma มีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ โอปป้า and อาจุมม่ามีบอดี้เยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้